สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาสมัครสมาชิกเข้าใช้งานเว็บไซต์ KM Social นะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือเนาะไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ มาให้ทุกคนนะคะมาที่สมัครใช้งานสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เข้ามาแล้วหน้าสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะชื่อผู้ใช้นะคะ ให้ทุกคนตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ เราจะตั้งเป็นป้าป้าเซม แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้กรอกอีเมลนะคะเราใช้เป็นคำว่าป้าป้าเซมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นใส่ @gmail เข้ามานะคะ เสร็จแล้วเนาะให้ทุกคนนะคะกรอกรหัสผ่านเนาะก็ตั้งได้เลยนะคะ ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะคะ1ถึง8ตัวนะคะนี่ทั้งหมด 8 ตัวเลยก็ตั้งไปเลย เมื่อตั้งครบหมดแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ลองสมัครใช้งานกันได้เลยนะ นี่นะคะ มันก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้เลยเนาะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ